It is <laughs> Bill B. Memorable woman for me because I think you need your girl. Your are so cautious, you're so Oh my god, he's my international 20. ช้าหลอดมามาวันไหนเราจะไปหนาจะบินกลับกัมพูชาเลยจะไปพี่ชาหลอดมาวันไหนเราจะบินกลับกัมพูชาเลยไม่เอาด้วยแหละมันคุดอะกลัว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 ชาหลอดหนึ่งห ฮัลโหลชาลลอตสำเร็จแล้วอะไรเนี่ยแล้ว